ฮัลโหลครับโทษทีเมื่อกี้เสียงไม่ออกเลย แบตหมดด้วย
ครับ
อ่าอ่าก็อ่ะก็วันนี้สรุปเลยก็ขอบคุณที่ ไว้วางใจมาโดยตลอดนะก็ ที่มีคำพิพากษาแล้ว เราไม่รู้อ่ะแล้วยังไม่ถอดใจนะฮะที่มาให้ผมทนายพัฒน์นะหรือคดีให้นะเออ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณจริงๆเออ ผมก็พยายามจะช่วยนะก็ตอนนี้ศาลก็มีคำสั่งให้รื้อคดีนะฮะแล้วก็ผมทำคำให้การมาโดยตลอดแล้วก็พยายามสืบ
ครับ ครับ
ให้ทางคุณมาโดยตลอดนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราเราอยู่เกาหลี เราไม่ได้รับหมายนั่นแหละอืมอืมซึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งศาลก็เชื่ออ่าในเพราะเพราะมันเป็นความเป็นจริงอยู่แล้วก็ผมก็น่าเห็นใจมากเพราะว่าเราเราไม่รู้เลยตรงนี้ก็ขอบคุณที่ยังไม่ถอดใจนะเพราะว่ามีคำพิพากษามาแล้วอะไรเงี้ยอืม ได้
ครับผมไม่ตกใจครับ
เออ ก็วันนี้ตอนนี้ วันนี้สรุปก็จะเตรียมสืบเนี่ยแหละ ก็ผมก็ก็จะมีออกสองทางก็คือศาลยกฟ้องกับโจทก์ถอนฟ้องวันนี้โจทก์แถลงถอนฟ้องนะฮะผมก็รายงานให้ทราบอ่าวันนี้ก็ยินดีด้วยคดีจบหมดแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องอะไรทรัพย์สินคือเอ่อทั้งหมดไม่ต้องชำระละตามคำพิพากษาหนี้ทั้งหมดก็ระงับเลยฮะอ่า
ขอบคุณครับผม
ได้ขอบคุณคุณวิสานุเนาะเออ
ครับผม
<laughs> ที่ไว้วางใจจริงๆก็ผมผมก็ยินดีจริงๆที่ให้ผมดูแลมาเออ
ครับยินดีเช่นกันครับ
ได้ อ่าถ้าถ้ามีอะไรก็ติดต่อผมได้เออ
ครับผมครับ
เออได้ครับโอเค ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ